สวัสดีครับนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการแก้ปัญหานี่นะครับเครื่องซักผ้าซักผ้าอยู่ดีๆนะครับแล้วคุณแม่บ้านบอกว่ามันมีเสียงร้องขึ้นมาแล้วก็มี โค้ดหรือว่าสัญลักษณ์นะครับ สลับกันขึ้นตัว D และตัว E ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นมาลักษณะนี้นะครับถ้าเครื่องซักผ้าขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับเป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับ ให้ท่านสังเกตดูนะครับว่าที่เครื่องซักผ้าเนี่ยนะครับ นี่นะครับสังเกตดูนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับตรงขอบของ อ่าตรงเครื่องซักผ้านี่นะครับ เดี๋ยวขอตั้ง กล้องแป๊บนึง นี่นะครับตรงบริเวณ อ่าตรงนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับสังเกตดูดีๆนะครับตรงนี้เนี่ย มันจะมีแม่เหล็กบางๆติดอยู่นะครับเหน็บอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้แสดงว่าแม่เหล็กมันร่วงหายไปแล้วนะครับเนี่ยร่วงหายไป นะครับอ่าร่วงหายไป นะครับแล้วก็อาจจะสึกหรือหมดสภาพตาม กาลเวลานะครับตรงนี้นะครับนี่ไม่ไม่ไม่เห็นแล้วนะครับวิธีการแก้ปัญหาก็คือแบบง่ายๆเลยนะครับอ่าก็คือถ้าเราไปหาช่างนี้นะครับอย่างน้อยก็คงต้องมีสักประมาณอ่าเจ็ดแปดร้อยถึงพันขึ้นนะครับเดี๋ยวผมมีวิธีแก้แบบง่ายๆให้ดูนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวขอเวลาไปนะครับนึกขึ้นได้นะครับว่าอ่าเมื่อก่อนเนี่ยลูกชายเคยชอบเล่นนะครับอ่าชอบเล่นพวกไอ ของเล่นที่มันมี แถบแม่เหล็กอยู่นะครับ อ่าแม่เหล็กเล็กๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ ออกมานะครับ จำได้ว่าเคยเก็บเก็บเอาไว้อยู่นะครับนี่นะครับเจอแล้วนะครับนี่เป็นแม่แม่แม่เหล็กนะครับนี่ อืมเป็นแม่เหล็กนะครับ อ่า วิธีการก็คือนี่นะครับให้เราเอาแม่เหล็กนะครับอันเล็กๆนะครับเนี่ยหรืออันใหญ่ก็แล้วแต่นะครับหรือถ้ามันใหญ่ก็อาจจะทุบหรือเลื่อยหรืออะไรให้มันอ่าสมมาพาควรนะครับแต่ของมันเนี่ยนะครับจะเป็นแม่เหล็กบางๆเล็กๆนะครับอยู่อยู่ใต้ตรงที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับแต่อันเนี้ยนะครับ เป็นขอให้เป็นแม่เหล็กใช้ได้นะครับเอามาวางบริเวณใกล้ๆที่เป็นฝาเปิดเนี่ยนะครับ มาวางตรงนี้นะครับเขาเขาเรียกว่าขึ้น error นะมันขึ้น error เห็นไหมครับ แค่เอามาวางแค่นี้มันทำงานต่อได้แล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับไม่ต้องไปเสียเงินนะครับไปจ้างช่างนะครับเนี่ยจะได้แล้วถ้าเอาออกก็ผมเอาออกนะครับเอาแม่เหล็กอันนี้ออก อ่ารอสักครู่นะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์ตรวจเห็นไหมครับก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะครับถ้าเอาไปวาง หายนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาแบบนี้ได้นะครับก็มันไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ไปเกะกะอะไรเท่าไหร่นะครับพูดถึงว่าเดี๋ยวผมจะเอาเทปปิด นะครับเทปปิดเอาไว้แถวนี้เลยก็ได้นะครับนี่ อ่าหรือว่าเราต้องการที่จะให้มันมาตรฐานกว่านี้เราก็ อาจจะ ทำให้มันดีๆกว่านี้นะครับอันนี้เอาแก้ปัญหาไปก่อนนะครับนี่นะครับปิดเอาไว้แถวนี้ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับหรือท่านใดที่เกิดปัญหาในลักษณะนี้ให้แก้อย่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของเครื่องซักผ้าอัตโนมัติแบบนี้นะครับขึ้นปัญหา de แบบนี้นะครับก็ให้แก้แบบนี้นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ